นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะวันนี้จะมาทดลองสอนเฉยๆไม่ได้เป็นครู เข้าใจไหม สอนวิชาดนตรีจำไว้ด้วยเผื่อต้องไปใช้ในโอเน็ตนะโอเน็ตเอเน็ตที่ว่าพี่มหกเขาสอนเขาสอบกันอะ อ่ะเดี๋ยวพี่จะมาสอนวิชาทฤษฎีดนตรีวันนี้ มี อยากเรียนไหมเนี่ยทำหน้า อยากเรียนไหมเนี่ย เดี๋ยวขอให้ดูตามนี่ก็ดูตามนะน้องเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวพี่แนะนำตัวก่อนพี่ชื่อกางนะกางนี่พี่ตานี่พี่เบสนู่นพี่เบสนะครับอ่า จำได้ไหมจำใครได้บ้าง ไม่ต้องจำหรอกพี่มาสอนแค่วันเดียว อ่าเดี๋ยว คือ concept ของพี่เนี่ยคืออาจารย์อ่ะเขาให้พี่เข้าใจคำว่า concept ไหมครับ คืออาจารย์อ่ะเขาให้พี่อ่ะบูรณาการเข้ากับวิชาการอาเซียนรู้จักอาเซียนไหม อ่าที่มีสิบประเทศอะนะ อ่ามีประเทศอะไรบ้าง บรูไน มาเลเซีย อินโดนีเซีย น่าไม่ตอบเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่จะให้ฟังเพลงอาเซียนก่อนเอาเปิดเพลงอาเซียนที่หน้าจอ พี่ เดี๋ยวพี่มีมีเกมให้เล่นนะฮะต่อของเป็นจิ๊กซอว์ครับ อันนี้ครับ อ่านเอาเลย <laughs> อ่านในตรงนี้นี่เนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ย อ่าอันนี้จะฟังบ่อยๆจาก พ่อแม่ใครเคยชอบดูมวยบ้าง ช่องเจ็ดอ่ะที่มันถ่ายตอนเย็นๆสี่โมงสามโมงเนี่ยเนี่ยเพลงนี้ร้องบ่อยเพราะว่าฟิลิปปินส์มาชกกับประเทศไทยบ่อย อยากฟังของเราไหม เอาเพลงลาวเพราะนะฟังอ่ะ อันนี้เวียดนามนะครับ มีดาวอยู่ตรงกลางเวียดนามแล้วก็ธงแดงๆนะครับ ฟังเวียดนามไหม เหลือสิงคโปร์สุดท้ายอ่ะฟังเวียดนามก่อนแป๊บนึง อ่าอันนี้สุดท้ายสิงคโปร์นะมีธงไหมลองลองดูดิ อ่าไม่มีธงนะครับสิงคโปร์ เดี๋ยวพี่มีให้ดูในนี้ อ่าอ่าปิดก่อนอันนี้พี่จะถามนะลองลองก่อนอันนี้ประเทศอะไรครับ อ่าอันนี้อินโดนะ อันนี้ครับ ประเทศอะไรนะ อ๋อ
ตอบกันดัง
อันนี้นะครับ โอ้โหเด็กโรงเรียนนี้เก่งจังเลยตอบได้ทุกข้อ
ถามถามพี่เบสดิอันนี้ธงอะไรครับ
อันนี้ประเทศอะไรครับ
Come to decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say, oh. I got your hey, oh. Now listen what I say, oh. When will I know that I really can go to the well once more time to decide on?
อ่าตัวโน้ตและตัวหยุดรู้จักกันบ้างไหมครับ ใครเล่นใครใครเล่นอังกะลุงใครเล่นดนตรีไทยในห้องนี้บ้าง อ่าจำไว้ให้ดีนะต้องเอาไปใช้ ตัวโน้ตและตัวหยุดนะครับภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรรู้ไหมครับ อ่า note and rest note นี่คือโน้ต rest นี่ตัวหยุดนะครับส่วน and นี่คือคำว่าและ and และนะครับ อ่าอันที่หนึ่งพี่จะสอนก่อน เอาดินสอจดตามก็ได้เอาวงวงตามอ่ะดินสอที่พี่แจกไปนะครับ อ่าแล้วนั่งหันหน้ามาทางกระดานนี่ไม่ต้องหันออกหันหันมาฟังพี่ก่อนอันดับหนึ่งนะครับคือตัวโน้ตตัวโน้ตนี่เป็นอะไรครับ อ่าตัวโน้ตนี่เป็นสัญลักษณ์ที่บันทึกแทนความสั้นยาวของเสียงนะครับ จำไว้ดีๆนะครับเผื่อออกข้อสอบ อันดับสองนี่เป็นตัวหยุดนะครับซึ่งจะใช้ควบคู่กันนะครับต้องใช้ด้วยกันนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่บันทึกแทนความสั้นยาวของความเงียบเหมือนกันนะครับตัวหยุดนี่คือจะไม่มีเสียงคือเราจะหยุดเล่นตรงนั้นนะครับ คือเหมือนว่าเราอยู่เฉยๆครับส่วนถ้ามันเป็นโน้ตคือเราจะเล่นแต่ถ้ามันเป็นตัวหยุดเราจะไม่เล่นตรงนั้นนะครับเข้าใจไหมครับ เนาะ นั่งหันหน้ามาพี่ฟังรู้เรื่องเหรอ อ่าส่วนนี้สามเป็นชื่อตัวโน้ตนะครับนี่ ทีนี้พี่จะสอนชื่อตัวโน้ตแล้วครับทีละตัวนะครับ ชื่อและ
She's got a smile that it seems to me reminds me of childhood memories where everything was as fresh as the bright blue sky. Now and then when I see her face, she takes me away to that special place. And if I stay too long, I'd probably break down and cry. Whoa, sweet child of mine. Whoa, oh, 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 sweet love of mine. She's got eyes of the bluest skies, as if they thought of rain. I'd hate to look into those eyes and see an ounce of pain. Her hair reminds me of a warm, safe place where as a child I'd hide and pray for the thunder and the rain to quietly pass me by. Whoa, sweet child of mine.
ใครนะใครนะ
อยากกินข้าวยังหิวข้าวปะ ไม่หิวมา
เมื่อกี้ใครแพ้สามคนอะ
อยากเล่นต่อ